ไปตั้งแต่ตั้งกล้องอยู่เนาะ
เขาต้องเว้นระยะห่างไหม
ห่างกันนิดนึงครับ
นิดนึงนิดนึงสักศอกหนึ่งก็ได้ใ
นี่นี่เนาะ โอเค
เนี่ย
ส่แมส
ห่างกันนิดนึง
เป็นสักศอกหนึ่งก็ได้หันได้
ครับผม
เอา
ครับ วันนี้
ก็ถ่ายรูป
วันนี้ก็ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ
ครับผม ยินดีครับยินดี
ว่า เอาแบบถามทุกประเด็นได้เลยนะครับ
ได้หมดทุกอย่างครับ
ยินดีตอบเลยใช่ไหมครับผม
ยินดีครับผมไม่มีหมกเม็ดครับ
ไม่มีหมกเม็ด
ครับผมสวัสดีครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องกัปตันดัมซิ่งนะ
ครับผมสวัสดี
เดี๋ยว
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวจะให้แอด
น้องเด่นนะครับผม
แอดชิดเป็นคนถามเนาะ
อันนี้เราจะมาถามความรู้สึกนะครับเป็นยังไงเนาะ
โอเคครับ
ว่ายังไงครับ
เป็นยังไงเนาะไปอยู่บ้านอยู่ซองลูกเมียสบายดีบ่
ก็ เหนื่อยครับผม
<laughs> อ่ะพี่ดาวจริงๆกลับไปอยู่บ้านทำอะไร
ขับรถครับ
ขับรถ
ครับผม
อ้าวไหนบอกว่าได้ยินข่าวว่าเขาไปปลูกบ้าน
ก็ขับขับรถด้วยแล้วก็ให้ช่างมาทำบ้านให้ด้วย
อ๋อ
เพราะว่ากลับไปก็
<coughs> เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้งานเยอะไหม
ก็มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆวันหนึ่งสิบยี่สิบเที่ยววิ่งเรื่อยๆแถวบ้าน
มาเรื่อยๆอ๋อเดี๋ยวนี้เขาเขาเอาเที่ยวเท่าไหร่
แถวบ้านวิ่งอยู่สามร้อยห้าสิบครับ
อืม
พร้อมพร้อมดำค่ารวมหมดครับผม
ค่าค่าค้นขับหรือว่าค่าดิน อ๋อรวมหมดโอ้ซื้อดินสามร้อยห้าสิบนะ
ครับก็
ดำใหญ่หรือดำเล็กวันนี้
ก็ดำปกตินี่แหละแต่ว่าจะเน้นใส่เยอะที่บ้านของพ่อตาจะใส่เยอะ
อ๋อ ก็คือ ดัมซิ่งนี้มาจากรถดัมนี่ใช่ไหม
ก็คือ
ขับดินใช่ไหม
ตอนที่จะก่อนที่จะเปิดช่อง YouTube เนี่ยผมก็
อ๋อ
ทำขับรถดัมอยู่
อื ม
ก็เลยคิดเห็นเขา เพราะว่าตอนนั้นนะติดตามช่องที่ว่าเขาทำเกี่ยวกับรถดัมเยอะ
อืม
ผมก็เลยตั้งเป็นช่องลูกชื่อลูกชายแล้วก็ใส่ดัมซิ่งเข้าไปด้วย
นี่ที่มาของช่องใช่ไหม
ใช่ก็
ที่มาของช่องเลยนะ
อืม
ก็เปิด
โอ้ช่อง
เปิดได้ประมาณสัก ไม่กี่ไม่กี่อาทิตย์หรอกก็ถ่ายแถวบ้านไม่กี่อาทิตย์ก็เห็นพี่บ่าวหอมมาที่บ้านลุงเพราะผมติดตามพี่บ่าวหอมอยู่ด้วย
อืม อืม
อืม
อืม
สักประมาณสามสี่วันนี่แหละผมก็ตาม
แลนน้ำกรดเลย
ตามมาด้วย
อ๋อ
แต่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะยังคงดัมซิ่งเหมือนเดิม
มีคนมีคนเขาบอกว่ากัปตันทิ้งลุง
อืม
ก็ไม่ได้ทิ้งครับผมเหมือนที่รู้ๆกันนั่นแหละ
อ๋อ ใช่เลย
ผมก็ไปทำธุระที่บ้านเนาะ
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงกับคำคำคำนี้
ไปเคลียร์งานที่บ้าน ก็ก็ไม่รู้สึกยังไงครับก็ปกติ
อ๋อ
เพราะว่าคนเราก็ต่างต่างความคิดเราไปห้ามความคิดใครไม่ได้
อืม
มาสั่นทอ
ครับผม เพราะว่าจะใช่หรือไม่ใช่มันอยู่ที่ตัวเรา ใช่ไหม
อืมใช่ใช่ใช่
ครับผม
เรามั่นใจในตัวเราเองเนาะ
ใช่ เพราะว่าต่อให้คนอื่นเขาบอกว่าเราเราไม่ได้ทิ้งลุง ต่อให้เขาพูดนะว่าเราไม่ได้ทิ้งลุงแต่เราดันทิ้งลุงไปเนี่ย มันก็ใช่ไหม
เนาะ
ก็อยู่ที่ตัวเราอ่ะ
เนาะเราสัญญาลูกผู้ชายเนาะว่าเราจะไม่ทิ้งกัน
ใช่ ลูกผู้ชายครับผม ยังจำได้อยู่
<coughs> ยังจำได้นะเคยสัญญาไว้นะเออที่คำสัญญาไว้ให้กับ
กับคำคำที่ให้ไว้กับเอฟซี ครับผม
เอฟ ซี
ใช่
แต่ที่เราต้องไปเพราะว่าเราได้ลั่นสัจจะไปแล้วว่าเราจะไป
ใช่ครับผม
เราจะไปทำธุระส่วนตัวของเราเนาะมีงานมีการเนาะอืมธรรมดาแล้วเนาะ
ถูกต้องครับผม ใช่
ครับผม
เพราะว่าไม่มีคนขับด้วยที่บ้าน
อ๋อพอดี
แล้วก็บวกกับจังหวะที่งานกำลังเข้าเนาะ
อืม
ก็เลยกลับไปดูแลนะครับ
เทแต่ถังเลยครับน้ำแข็ง ตอนนี้มีออเดอร์ใหม่เข้ามานะห้าสิบห้าสิบแก้วเราจะทำยังไงกับห้าสิบแก้วนี้ดี
ห้าสิบแก้วเหรอครับตอนนี้เรานั่งอยู่กันก็สี่สี่คน
อืม คนคนละเท่าไหร่คนละเท่าไหร่ดี
สี่คนก็
คนละสิบแก้ว
คนละสิบ
อ๋อโอเคนะครับ
อืม
<laughs>
สิว่าแข็งเลยเฮ้ย
ฉลอง
เออ
สงสัย
ขอบคุณ
ฉลอง
จะแข็งเลยนะครับผม
ครับ